สนับสนุนโดยปิยเวชแบทเทิลดื่มทุกวันมั่นใจ Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นใน Compact วันนี้เราไม่ได้มาโอ้อวดว่าเราขับรถใดแบบไหนได้แต่วันนี้เรามาบอกให้แฟนได้รับทราบว่าทุกอย่างต้องมีประสบการณ์
I will be the last to fall.
เรามาลองเรามาเรียนเรามารู้เพื่อให้เราได้ขับรถคันนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพื่อให้เราได้เรียนรู้ประสิทธิภาพของเทคโนโลยีการขับเคลื่อนของเขาได้ดีมากขึ้น
I won't have your name.
เมื่อเรารู้จักรถเมื่อเรารู้จักตัวเราเองเมื่อเรามี skill ในการขับรู้จักท้องถนนเราก็ขับขี่รถคันนี้ได้อย่างปลอดภัยและไม่ได้แค่รถคันนี้เท่านั้นคุณไปขับรถคันอื่นคุณก็จะขับได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น โอ้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะขับออฟโรดแบบนี้ได้ดีขนาดนี้ Mercedes-Benz SUV Driving Event คือหนึ่งในกิจกรรมที่ผมชอบเพราะอีเวนต์เหล่านี้กิจกรรมเหล่านี้จะสร้างเสริมประสบการณ์ในการขับขี่รถของคุณให้มันดีมากขึ้นและคุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้น กิจกรรมครั้งนี้แน่นอนครับ Mercedes-Benz เป็นคนสร้างสรรค์ขึ้นมาแต่ประสบการณ์การขับขี่อยู่ในตัวของพวกเราทุกคนและเราสามารถนำประสบการณ์นั้นเนี่ยไปใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวัน สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิทัวร์ประถมครับวันนี้ครับเรามาอยู่ที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อมาร่วมกิจกรรม Mercedes-Benz SUV Driving Event ในวันนี้เราจะขับรถ SUV ของ Mercedes-Benz นะ GLC GLE GLS เพื่อเป็นกิจกรรมในเรื่องของการฝึกประสบการณ์การขับขี่ off-road กับเจ้า SUV ของ Mercedes-Benz วันนี้เราจะไม่ได้มาบอกสมรรถนะนะว่ารถคันนี้กี่แรงม้าแรงบิดเท่าไหร่แต่เราจะพาท่านผู้ชมไปลองขับกันไปดูซิว่าเจ้า GLE 300e คันนี้จะผ่าด่านอุปสรรคในสนามกรังปรีมอเตอร์พาร์คได้หรือเปล่าสนามนี้เป็นสนามการขับขี่ออฟโรดเป็นสนามแข่ง 10 เซียนประจันบานด้วยนะครับเส้นทางต่างๆเนี่ยไม่ได้ยากเย็นมากมายหรอกแต่คุณต้องรู้ทักษะในการขับขี่คุณต้องรู้ ความสามารถของรถของคุณนะครับและวิธีการขับขี่ในแต่ละรูปแบบในแต่ละลายการขับขี่ เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้ไปกันแบบเรื่อยๆ ชิลๆแบบสนุกๆ ไม่ซีเรียส คลิปไม่ได้ยาวมากมาย ไปลองขับเจ้า GLE 300e นี้ในเส้นทางออฟโรดและเส้นทางนี้ครับท่านผู้ชมครับ เส้นทาง dirt แบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปขับแบบที่ไม่ใช่ออฟโรดแต่เป็นแบบทางหินลอยแบบนี้แบบลุยโหดๆสักหน่อยแบบปารีสดักก้ากันหน่อยกับเจ้า SUV ของ Mercedes-Benz หลาย ๆ คันหลาย ๆ รุ่น แต่ off-road นี้ผมขอแค่ GLE 300e คันเดียว แต่ถ้าเป็น on-road อย่างนี้ละกันที่เรียกว่า on-road แบบนี้หลายรุ่นหน่อยครับ เดี๋ยวเจอกันครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในกิจกรรม Mercedes-Benz SUV Driving Event กันท่านผู้ชมครับ เพื่อมาลองสมรรถนะ เพื่อมาลองในเรื่องของการขับขี่แบบออฟโรดที่สนามกลางปีนะครับ ที่บ่อพลอยเนี่ยเขามีสนามที่เป็นออฟโรดไว้ เราก็มาหลายครั้งแล้วครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เรามาเนี่ยได้ผลทั้งนั้นนะครับ นี่เป็นหลุมสลับนะ ล้อลอยล้อลอยนะครับ เวลาเจอสถานการณ์แบบนี้ครับ ใจเย็นๆครับค่อยๆหยอดนะครับ แล้วเทคโนโลยีของ Mercedes-Benz เนี่ยมันไปได้อยู่แล้ว เป็นการกระจายแรงบิด traction นะครับ แต่เวลาลงเนี่ยหยอดหน่อยนะครับ ไม่ให้มันกระแทกนะ เนี่ย หยอดหยอดหน่อยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยบางๆนิดนึงสบาย นะครับ แต่เนี่ยล้อเราลอยหมดละ นะครับ ไม่ล้อหน้าซ้ายก็หลังขวาเนี่ยถ้าเราลงหน้าขวาลงแบบนี้นะครับ หลังซ้ายลอยละ นะแต่ traction เขากระจายอยู่นะครับ มันไปได้ เนี่ยนะเฮ้ยโอเคง่ายๆนะครับเนี่ยนะถ้าเรามาแรงมันจะตึงหน่อย นะครับอันนี้เวลานั้นเสร็จก็ต้องหยอดหยอดนะครับล้อไหนกำลังจะลงล้อไหนกำลังจะขึ้นเนี่ยหยอดหยอดเลยนะไม่ตึงละนี่แต่ก็ นี่โอ้ traction มันดีมากนะครับ เนี่ยหยอดมาฟึบฟึบฟึบ ดันนิดนึงอึดอึดอึดไปละพ้นละ นะครับนี่ นะไม่ยาก นี่ขึ้นเนินมานะครับ แล้วก็ลงทางชันเจอน้ำ หลุมเบ้อเร่อเลยนะครับ มาเจอน้ำ เดี๋ยวเราไปดูกันเจอน้ำฟ้าบค่อยๆหยอดลงไปนะครับ นี่ท้องจะขูดอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ เจอน้ำหยอดลงไปครับ ไม่ต้องไประเบิดน้ำเผาป่า ยิงกระท่อมอะไรไม่ต้องนะครับ ไปเนียนๆเรียบๆนะครับ ข้างล่างเป็นหินนะครับคลึกคลักคลึกคลักอยู่ แต่เนี้ยแรงบิดล้อ traction เขาทำงานอยู่ ขึ้นฟื้นขึ้นไปขึ้นไป นะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆขึ้น ดูลายไว้ นะครับ เวลาจะ เจอทางชันๆหักๆนี่หยอดเอา นะครับดูถนนดูลายไว้หน่อยนะครับแล้วก็หยอดค่อยๆลงไปนี่ว้าบเรียบร้อยนะครับ แล้วตัวนี้ดูโอ้โหนี่ดู นี่เจอลูกระนาดแบบนี้ดูความนุ่มนวลนะครับสวยมากนุ่มมากนี่ GLE 300e นะครับที่ผมขับอยู่ โอ้โหช่วงล่างโคตรดีโคตรนุ่มเลยนะครับไม่ตึงตังคนละนิสัยกับ BMW นะครับ BMW นี่จะแข็งหน่อยนะนี่เจอเนินจะเป็นทางสลับนะครับเนินลาดชันแบบสลับ ดูหน้าล้อไว้ครับท่านผู้ชมดูหน้าล้อไว้นะมันไปได้อยู่แล้วนะครับ ดูจังหวะของรถดูหน้าล้อไว้หน่อยนะครับ เนี่ย มันเอียงมาเราก็ ให้หน้าล้อค่อยๆตรงไปหน้ายางตรงไปเรื่อยๆนะครับต้องไม่ตกใจนะเวลาเจอเอียงเจออะไรเงี้ยดูตำแหน่งยางตำแหน่งพวงมาลัยอัตราเร่งคันเร่งว่าเป็นอย่างไรให้ smooth ที่สุดไปค่อยๆ smooth smooth ไปนะครับไม่ต้องบินไม่ต้องเหาะนะครับให้รถเราช้ำน้อยที่สุดให้ทางช้ำน้อยที่สุดนี่อย่างเงี้ยเวลาจะเจอเนินเบานะครับเพราะเราไม่รู้ว่าท้องขูดหรือเปล่าท้ายพ้นหรือเปล่าเนี่ยครับค่อยๆมานะครับ นี่แล้วก็ออกไปนี่นะ เห็นไหมสบายมากสบายนะครับการขับรถออฟโรดนะครับรู้จักรถรู้จักทางรู้จักเราไปได้นะครับรู้จักรถก็คือรถเราเนี่ยมีสมรรถนะแค่ไหนประสิทธิภาพของรถเป็นอย่างไรรู้จักทางทางเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็รู้จักเราเราเองเนี่ยขับรถได้มากน้อยแค่ไหน skill ในการขับเป็นอย่างไรถ้าเรารู้ทั้ง3อย่างนะครับแล้วเอามาผนวกรวมกันเอามาผสานกันเรียบร้อยครับเราไปได้ทุกที่อยู่แล้วอย่าประมาทอีกอย่างหนึ่งคืออย่าประมาทถ้าคุณประมาทเนี่ยอันตรายมากๆดังนั้นอย่าประมาทนะครับ ครับแล้วตอนนี้นะเราก็เปลี่ยน station แล้วนะครับมาเป็นเขาเรียก on road แต่เป็น on road แบบเส้นทาง off road แหละเส้นทางฝุ่นนะครับ on road แบบ dirt ก็ เราอยู่ในเจ้า GLC 220D อันนี้เปลี่ยนมาเป็นเครื่องดีเซลแล้วฮะตัวนี้ผมโคตรชอบเลยขับดีขับดีเราขับเจ้าคันนี้ไปที่อุบลราชธานีขับดีขับเป็นถนนปกติเนี่ยโคตรดีเลยนะครับเดี๋ยวมาดูทางฝุ่นกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะอันนี้ก็ขับในความเร็วสูงได้แต่รอบแรกเราจะเป็นการดูเส้นทางกันก่อนนะครับเราจะไปกันเรื่อยๆนะครับแต่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมสภาพนี่รอบที่แล้วเพื่อนๆจากเดดิมไดเขาขับมานะครับดูกลายเป็นจุลศิษย์ปาร์คเลยโอ้โหเละเทะไปหมดเลยก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกันเราคงไม่โหดเท่าเขาแล้วครับเราขับกันแบบอยากดูในความเร็วที่เรียกว่าใช้งานทั่วไปแหละกับความเร็วสูงนิดๆนะครับว่าเป็นอย่างไรดูทางเละๆแบบนี้สนุกแน่สนุกแน่ครับท่านผู้ชม สนามกลางปีที่บ่อพลอยนี่เป็นสนามที่ขับทาง dirt สนุกมากนะครับคือมันมีโค้งมันมีจังหวะให้เราฟึดฟัดฟึดฟัดได้เยอะดีนะ แต่เนี่ย GLC นี่แข็งกว่า GLE เลยนะ เนี่ย feeling มันจะเป็นสปอร์ตมากกว่านะครับ เนี่ยนะครับถ้ามาเส้นปกติตัวเดินเมื่อกี้ลอยแล้วนะครับบินแล้ว นะครับสไลด์กันละเริ่มมีอาการแต่ว่า ตัว traction ของ Mercedes-Benz นี่ทำงานดี นะเวลาเราเสียอาการและการเสียการทรงตัวนะครับแรงบ่งแรงบิดมันเปลี่ยนแน่นอนนะครับในแต่ละล้อ นี่นะครับนี่ก็เป๋แล้ว อย่างนี้อยู่ในโหมดดีธรรมดา มันต้องปรับเป็นสปอร์ตครับคันนี้ นะครับเนี่ย หักนิดเดียวสะบัดเลยนะครับเราไปโหมดสปอร์ตนะครับ นะครับท้ายสะบัดตลอด เดี๋ยวเวลาอาการรถ เขาเรียก oversteer นะครับท้ายออกเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบในหลายๆครั้งนะครับว่าอย่าตกใจก่อนยกคันเร่งก่อนยกคันเร่งแล้วก็ดูหน้าพวงมาลัยดูหน้ารถดูหน้าล้อนะครับแล้วค่อยๆแก้ไปนะครับ แต่ทางนี้ทางถือว่าทางสนุกเลยนะครับ เพราะว่า ฝนมันตกถนนมันยังไม่เละเท่านี้ถนนมันเป็นทางฝุ่นเฉยๆ นะครับอันนี้เป็นทางเละด้วยลื่นด้วยสนุกดีสนุกดีนะครับไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับไปขับกันครับไปรอบนี้เจอกันกับ GLC 220D ครับ มาแล้วครับรอบจริงครับกับทาง ฝุ่น ดีเซลนะ ตอบโจทย์การเร่งแซงสนุกดีแต่เดี๋ยวเราจะไปดู เครื่องเบนซินเครื่อง plug-in นี่ที่มีไฟฟ้ามาช่วย นะครับ ดูที่ว่าเวลาเร่งแซงเวลาจังหวะอัตราเร่งในเส้นทางแบบนี้แรงบิดในเส้นทางแบบนี้เป็นอย่างไรนะ คือแรงบิดดีที่ผมบอกนี่คือเราเหยียบไปเนี่ยเขาไปนะแต่ถ้าเกิดล้อมันฟรีนะครับเราเหยียบคันเร่งไว้เนี่ยเขาก็จะไม่ไปนะมันจะมีระบบป้องกัน นะครับการเร่งคันเร่งที่แบบทำให้มันเสียการทรงตัว อย่างเราเนี่ยต้องการที่จะเร่งในโค้งแบบเนี้ยช่วงเนี้ยสมมติว่าช่วงเนี้ยเราต้องการเร่งเพื่อที่จะ ให้มันปัดหรือให้มันเล่นกับมันเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะเบาแล้วนะคันเร่งมันจะเบาแล้วนะครับคือความเร็วเห็นนะคือเขาจะเร่งยังไง เขาก็ไม่ได้เร็วกว่าเรานะ ถึงบอกว่าอันนั้นเป็นความสนุกของเรามากกว่า นะครับเนี่ยเราตามเขาได้นะครับ ในขณะที่ เนี่ยเห็นไหมพอเสียการทรงตัวยกคันเร่งแก้พวงมาลัยจบ นะครับ คือเขาอาจจะสนุกมากกว่าเราแต่เขาเร็วไม่ได้มากกว่าเรา เพราะเราต้องเบรกเพราะเขาเสียการทรงตัวไปแล้วเราจี้เขาเข้าไปไม่ได้ครับเมื่อกี้ นะครับ ทำให้เราต้องปล่อยไหลเข้าไปนะครับ บอกแล้วว่าไปเร็วไปแรงไม่ได้ เหยียบเร็วเหยียบแรงไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปเร็ว ไปแบบชิวๆนะคุณไปได้เร็วกว่า เห็นได้จากคันหน้าเนี่ยนะครับพี่คิงนะครับคันหน้าคือพี่คิงเนี่ยไปเร็ว เหยียบแรงเหยียบโหเลยนะครับขับสนุกขับดีขับเก่ง นะครับเดี๋ยวนะพวกเขาเสียการทรงตัวปุ๊บเราขับไปชิวๆเดี๋ยวเราตามเขาได้เลย แต่ถ้าทางฝุ่นแบบไม่ลื่นเขาเนี่ยเขาขับโคตรเก่งเลยนะพี่คิง ขับสนามในสนามแข่งขับเก่งครับพี่คิง นี่นะ แล้วก็ว่า รถเนี่ยมันอยู่ที่การขับด้วยเนาะ ขับแบบสาดแฟดแฟดแฟดเนี่ยเอาเวลาไม่ได้แต่เอาภาพได้เอาความสะใจได้เอาความสนุกได้ แต่เอาความเขาเรียกว่า time ไม่ได้นะครับเอาเวลาไม่ได้ เนี่ยครับการขับรถเนี่ยนะ จะไปแบบสาดก็ไปสวยๆได้ไหมได้ครับทำได้แต่มันช้า มันเสียเวลาในการแถ แต่สวยไหมสวย ไปไปไปเราจะไปขับคันเบอร์ 1แล้วนะครับ จาก GLC 220D ไปกัน ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเจ้า GLA 200 นะครับ โอ้โหบอกได้เลย เมื่อกี้ผมขับมารอบแล้วโคตรดีคันนี้โอ้ไม่น่าเชื่อว่า มันจะขับออฟโรดแบบนี้ได้ดีขนาดนี้ โอ้โห ดีกว่า GLC 220D อีกอะ ด้วยอัตราเร่งที่ดีด้วยครับท่านผู้ชม
เป็นโค้งยูเทิร์น
นะครับ
ยูนะครับยูขวายูซ้ายยูขวานะครับ
เนี่ย แล้วการทรงตัวมัน สุดๆ นี่แก้ง่ายด้วยอ่ะ นะครับนี่เราตาม GLC 43 อยู่ เรียกว่า ลื่นไหลไปไหลมาแต่โอ้โหมันดีจริงๆครับมันดีจริงๆ ตัวนี้ ไปได้ชิวไปได้ชิว มันขับอยู่บนดาวพระจันทร์
ยูเทิร์นซ้ายนี่ก็กอดในนะครับเพราะด้านนอกมันลื่นครับ
ขับเราใจดีแว่อัตราเร่งแรงบิดดีมากครับวันนี้ นี่เครื่องแค่
ตรงมาถึงยูเทิร์นก็เรียกว่าชิดขวาไว้นะครับเพราะซ้ายค่อนข้างลื่น
1,500 ซีซีเทอร์โบ เจ๋งจริงเมื่อกี้ผมเล่นเยอะไปหน่อยครับตรงกลางๆลายที่ปัดไปปัดมานั่นอยากเล่นเขานะครับ โอ้เลยเฮ้ยอัตราเร่งดีดีจริง GLA 200ช่วงล่างดีครับช่วงล่างดีแต่มันจะตึงตั้งตึงตั้งนิดหน่อยนะ ถ้าเป็น GLE อะไรมันก็จะ soft จะนุ่มหน่อย นี่ GLA 200 นี่ก็ต้องไปเจอกับ BMW X1 นะครับ X1 ใหม่ จะมาก็ปีหน้านะกลางๆปีหน้า หน้าจอคล้ายๆกันแหละ แต่ว่า X1 ก็จะเป็น curve ก็จะโค้งนะ ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ย X1 สะท้อนตาน้อยกว่า การสะท้อนแสงของจอเนี่ยใน X1 ทำได้ดีกว่า แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอคลิป เดี๋ยวท่านผู้ชมดูคลิปได้ครับ จากการลองขับ X1 ที่ประเทศเยอรมัน เราดูแล้วมันไปคนละ feel อ่ะ ตัวนี้จะดูออกสปอร์ตกว่าด้วยซ้ำ X1 ที่เราขับจะดูยังไม่ได้สปอร์ตจ๋าเพราะเราขับตัว
ตอนนี้ก็เทิร์นซ้ายครับ
23i ด้วยนะ แล้วก็ตัว 18D นะครับ ขับทั้งเครื่องดีเซลเครื่องเบนซิน มันก็ตอบโจทย์คนละแบบกันครับท่านผู้ชม เท่าที่เราขับมานะ เราขับ X1 ก็ไม่ได้เยอะหรอก เราไปเอาเป็น feeling ซะมากกว่านะครับ ขั้นตอนต่อไปคือยังไงครับ
ตอนต่อไปคือถ้าพี่เต้ยยังอยากขับอีกเราก็จะพาไปอีกครับ
งั้นขออีกรอบครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับ เราเปลี่ยนรถอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาเป็น GLB 200 รถดีที่ไม่มีขาย นะครับ ครับนายฉางไม่ยอมไม่ยอมนะ
โอเคแล้วนะครับเราก็จะ
นายฉางก็จะมาไล่บี้เรานะครับ
เอ
ฉางก็จะมาแกล้งเรา
ใช่ครับ ครับเอครับ
นะ
GLB เป็นพี่เต้ยครับ พี่จ่าทำเป็นจะไป
โอ้ช่วงล่าง GLB นะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าโคตรดี นะครับ เป็นรถนำเข้านะครับวันนี้ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เรามา driving event กันของ Mercedes-Benz ทิ้งแล้ว โอ้โห ผมประทับใจมากกับความเป็น GLB เขานะครับ ครั้งนี้เลยขอหน่อยขอหน่อย อุ้ย หลายไหลด้วยนะครับเนี่ย โอ้โหขับดีจริง โอ้ว่า GLB เนี่ยมันมีความหนึบแน่นนะ GLA เมื่อสักครู่นะครับ GLA เนี่ยมันจะแข็งหน่อย แต่พอเป็น GLB ปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันได้นุ่มด้วยมันได้แน่นด้วยอ่ะโอ้โหรถดีจริงว่ะ โอ้ยอม GLB จริง โอ้ถ้าใครซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ GLB ยืนยัน โอ้โหดู นี่พี่อ้วนกรุงเทพธุรกิจนะครับคันหน้าเรา ดีว่ะ โอ้ขับนะ GLB ดีสุดเลย <laughs> GLA 200 GLC 220D GLB 200 นะครับเราค่อนข้างจะ ให้ราคากับ GLB โอ้ดีจริงนะครับแล้วระบบ traction ของทุกคันนะครับของ Mercedes-Benz เนี่ยเวลาเสียการทรงตัวเนี่ยหนึ่งระบบตัดกำลังเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะเหยียบคันเร่งไปนะมันก็จะตัดกำลังไปไม่ให้มีการหมุนล้อฟรีไปมากกว่านั้น คือความสนุกหายไปแหละนะครับเพราะเราจะสาดแถออกมันก็ดึงเอาไว้หมดนะครับก็เอาครับ ถ้าจะปิดก็ปิดได้ครับท่านผู้ชมนะครับก็แต่ความปลอดภัยมันก็ต้องเอาไว้ก่อนอันนี้เขาให้รู้ว่าเฮ้ยเวลาเจอทางลื่นเวลาเจอทางเลนแบบนี้นะครับการ control รถเนี่ยมันทำได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ทำให้การขับขี่เนี่ยมันปลอดภัยมากขึ้นนะครับทั้งง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยตรงจุดนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญนะครับในการขับรถไม่ว่าคุณจะขับในรูปแบบไหนหรือว่าในพื้นถนนแบบไหนสไตล์การขับจะเป็นแบบไหนรถต้องปลอดภัยเราต้องปลอดภัยคนที่อยู่ในรถเราต้องปลอดภัยและเทคโนโลยีของ Mercedes-Benz เขาก็สร้างมาเพื่อให้การขับขี่เนี่ยเป็นไปอย่างปลอดภัยแล้วก็สนุกด้วยแต่สนุกแบบมาถ้าคุณเก่งคุณก็สนุกแหละเอางี้ดีกว่านะครับคุณก็สาดได้คุณก็ไล่ได้นะแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความปลอดภัยทั้งหมดครับท่านผู้ชมครับนี่คือหนึ่งในประสบการณ์ของเรากับ Mercedes-Benz SUV Driving Event วันนี้ครับผม แล้วก็เรียบร้อยครับกับการมาร่วมประสบการณ์ของ Mercedes-Benz SUV Driving Event วันนี้ เล็กๆ น้อยๆครับ การขับลุยทางแบบนี้เพื่อลองในเรื่องของ skill การขับเพื่อฝึกฝนการขับขี่ว่าควรจะขับอย่างไรในสภาพพื้นผิวถนนในแบบนี้ในแบบเปียกๆ แบบลื่นๆ และมาดูประสิทธิภาพของรถนี่คือเบนซ์ใช่ไหมเนี่ย นี่คือ GLC 220D ที่ถูก wrap ด้วยโคลนทั้งคันไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับกับการขับครั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสมรรถนะของรถอ่ะเราต้องรู้จักรถอย่างที่ผมบอกให้ทราบ รถมีทั้งขับหน้าขับหลัง มีทั้งขับ 4 แล้วแต่เลยนะการขับ 4 คุณจะเข้าลายแบบไหน ขับหน้าคุณเข้าลายแบบไหนอย่าง GLB ขับหลังเข้าลายแบบไหน ขับหลังเข้าง่ายสุดขับสนุกสุด แต่ขับ 4 ขับได้เนียน แต่คุณก็ต้องรู้จักจังหวะในการเข้าโค้งต่างๆนะครับ ขับหน้าเข้าได้ไหมเข้าได้หมดแหละจะสไลด์แบบไหนจะขวางทางแบบไหนมันทำได้ อยู่ที่ skill ของคุณอยู่ที่ทักษะของคุณและอยู่ที่ประสบการณ์ของคุณวันนี้เราไม่ได้มาโอ้อวดว่าเราขับรถในแบบไหนได้ แต่วันนี้เรามาบอกให้แฟนได้รับทราบว่าทุกอย่างต้องมีประสบการณ์ ต้องมาเรียนรู้และ Mercedes-Benz SUV Driving Event คือหนึ่งในคลาสการเรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะขับในเส้นทางออฟโรดโหดๆหรือในเส้นทางที่เป็นออฟโรดแบบใช้ความเร็วสูง ตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับ เรามาลองเรามาเรียนเรามารู้ เพื่อให้เราได้ขับรถคันนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เพื่อให้เราได้เรียนรู้ประสิทธิภาพของเทคโนโลยีการขับเคลื่อนของเขาได้ดีมากขึ้น เมื่อเรารู้จักรถ เมื่อเรารู้จักตัวเราเอง เมื่อเรามี skill ในการขับ รู้จักท้องถนน เราก็ขับขี่รถคันนี้ได้อย่างปลอดภัยและไม่ได้แค่รถคันนี้เท่านั้น คุณไปขับรถคันอื่น คุณก็จะขับได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น Mercedes-Benz SUV Driving Event คือหนึ่งในกิจกรรมที่ผมชอบ อีเวนต์ต่างๆของค่ายรถ ในการสร้างเสริมประสบการณ์การขับขี่ ในการสร้างเสริมทักษะในการขับขี่ ผมเห็นด้วยทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ เพราะอีเวนต์เหล่านี้กิจกรรมเหล่านี้จะสร้างเสริมประสบการณ์ในการขับขี่รถของคุณให้มันดีมากขึ้น และคุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้น กิจกรรมครั้งนี้แน่นอนครับ Mercedes-Benz เป็นคนสร้างสรรค์ขึ้นมา แต่ประสบการณ์การขับขี่อยู่ในตัวของพวกเราทุกคน และเราสามารถนำประสบการณ์นั้นเนี่ยไปใช้ได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวัน และนี่คือ Mercedes-Benz SUV Driving Experience กับ autolifethailand.tv และผมนิธิทุมพนมครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับกิจกรรมแบบนี้ หรืออยากให้ Autolife Thailand ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการขับรถแบบนี้หรือเปล่าแสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ